สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรา อ่าขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาที เรากำลังอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ วันนี้คุณแม่เรามาทำอะไรกันครับ ไม่รู้ พาลูกชายนะฮะ มารับ bib นะครับ วิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร หรือระยะมาราธอน ซึ่งเป็น full มาราธอนครั้งแรกของกระผมเองนะครับนะ ซึ่งจะวิ่งกันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะ วันอาทิตย์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โคราชนะครับ ไม่รู้จะจบหรือไม่จบก็ไม่รู้อ่ะ ต้องมาก่อนละ นี่นะฮะ เป็นสถานที่
พื้นที่ และยังได้ร่วมเฉลิมฉลอง
รับ bib นะครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเมืองนครราชสีมาเมืองโคราชเมืองย่าโม
นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปรับ bib กันนะ อืมเราจะไปรับ bib กันนะครับ นี่ก็เป็นถ้วยรางวัลนะครับ ซึ่งเราไม่ได้หรอก โอ้เหรียญสี่สองโล จะได้ไหมเนี่ย
นอกจากรับเสื้อรับ bib number เช็คชิปแล้วนะคะ แนะนำว่า
โอเค เดี๋ยวเราไปรับ bib ก่อน
เช็คชิปเสร็จแล้วเดินไปฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ จะมีบูธ M Card นะคะ
ที่ช่อง นี้นะครับโอเค
สำหรับบูธ M Card เนี่ยเขานะคะ
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ
สปอร์ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็แล้วแต่รองเท้าเสื้อผ้าอุปกรณ์
นี่คือบรรยากาศของ การรับเนาะก็รวดเร็วเนาะไม่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะ
ลดราคาสูงสุดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาช็อปกันได้
แป๊บเดียวเองเรามาครั้งแรก full แรก
gift voucher นะคะที่คุณได้รับจากบูธ M Card ด้านบน
ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆจากพนักงานเนาะ
ลงไปใช้เป็นส่วนลดด้านล่างได้ด้วยถ้าช็อปสินค้านะคะ
และนี่ก็เป็น bib ของเรา เสื้อของเราแล้วก็ได้ผ้าบัฟมาด้วยหนึ่งอัน ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทฟรี แล้วเราจะลงไปรับ อ่า เสื้อกระเป๋าเราจะลงไปรับกระเป๋าข้างล่างกันเขาบอกว่าฟรีแต่ตอนนี้เราไปหาห้องน้ำให้คุณแม่ก่อน หาห้องน้ำก่อนเนาะใกล้ๆตรงไหนบ้าง
ข้างล่างก็มีมั้งห้องน้ำอ่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณในสนามแล้วนะครับ ซึ่ง อ่าก็คนก็เริ่มทยอยเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็เวลาตีสองสองนาที ซึ่งเขาจะไปตัวประมาณตีสามนะ แต่เราก็รีบมา <laughs> รีบมากันก่อนเนาะ ก็มาเก็บบรรยากาศแหละนะครับนะ มาเก็บบรรยากาศกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเนาะที่เราได้มาวิ่งที่นี่เนาะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา นะครับนะ เราจะต้องไปห้องน้ำกันก่อนนะครับนะ ไปปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองสามสิบสามนาทีนะครับ เราก็กำลังอยู่กันที่บริเวณจุดปล่อยตัวนะครับนะที่เดอะมอลล์อ่าที่โคราชมาราธอนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวบอกเวลานะครับว่าเหลืออีกกี่นาทีที่เราจะทำการปล่อยตัวกันเนาะแล้วตอนนี้ก็บริเวณนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับนะคนเริ่มมากันเยอะมากๆเลย ตื่นเต้นมากๆเลยกับมาราธอนครั้งแรกในชีวิต จะรอดหรือไม่รอด ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงนะ แต่ก็ มีความตั้งใจไว้มากๆว่าจะมาจบมาราธอนครั้งแรกที่นี่นะครับนะ ที่โคราชแห่งนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะวันอ่าวันอาทิตย์นะที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะอันนี้ก็เป็นเลข bib ของเรา นี่นะฮะ bib ของเราเป็น B นะโซน B นะ สี่สิบ ก็สมัครไปมาคนที่ สี่สิบ เนาะ โอเค ก็จะรอดไม่รอดอ่ะ ก็ไปดูกันก็จะเป็น pacer นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น pacer นะครับนะ เราก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะตาม pacer หกศูนย์ศูนย์ ไม่งั้นก็ หกสามศูนย์ ไป นะครับนะ ให้ขับทัน sweeper ด้วยเนาะ โอเคครับ save แบตไว้ก่อน
ปล่อยตัวในระยะแรกแล้วนะครับตอนนี้ขอเชิญนักวิ่งทุกท่านเตรียม standby ได้เลยนะครับ
ตอนนี้เขาก็ เรียกเราไป
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับนักวิ่งท่านไหนนะคะอยากจะ
เตรียมตัวที่จะไปวิ่งแล้วนะครับนะ
ฝากสามารถฝากได้จะอยู่บริเวณด้านหลังเวทีเลยนะคะจะเป็นรถฝากของอยู่ด้านหลังนะคะห้องน้ำค่ะที่อยู่บริเวณด้าน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากพอสมควรเลย เราบล็อกบีนะ
หนึ่งเก้าห้ากิโลเมตรเนี่ยเป็นระยะที่สามารถเก็บวิวข้างทางได้แบบครบแบบสุดๆเป็นตรงช่วงกองบินหนึ่งสวยมาก
วันนี้เราไม่เน้นระยะ เราเราไม่ เน้นเวลานะ เอาให้จบอะ
ครับผม
คุณวิ่งผ่านไปคุณจะฟินกับกองบินหนึ่งนะ
เอาให้จบ
คุณ
คะ
ตื่นเต้นจัง
วิ่งไปมาแล้ว
อ๋อไม่ขับรถ แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดกองบินแล้วนะคะประจำจุดบล็อกปล่อยตัวได้เลย
นี่
ประจำจุดบล็อกปล่อยตัวได้เลยนะคะ
บล็อกบี อีกแปดนาทีจะเปิดตัวแล้วตื่นเต้นจัง โอเค
เอาละครับตัวในระยะแรกกันแล้ว
ตอนนี้เขาก็ให้เราเดินเข้าแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานการ race tape นะคะเพื่อ
ตื่นเต้นจัง
ถ่ายภาพทุกทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกับเรา โอเคพี่น้องฟูลมาราธอนทุกคนชู
คนแรกคนแรก
เราจะมาคว้าศึกเมืองย่าโมไปด้วยกัน
ตื่นเต้นจัง
มาราธอนนี้เร้าใจแน่นอนนะคะ โอเค
ใช่แล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอรอดูว่า
เอาละครับแล้วตอนนี้อีกไม่นานเกินรอนะครับระยะแรกของเรานะครับ
ฉันจะจบไหม ฟูลมาราธอน
สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรจะเริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับกับสำหรับโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by The Mall นั่นเองครับ เราจะมา countdown together
ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
ten nine eight seven six
แปด เจ็ด หก ห้า
five four three two
สี่ สาม สอง หนึ่งจบไม่จบไม่รู้จะไปก่อนแล้ว โชคดีนะ ครับ
Good luck, everybody!
ไป ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ให้ทุกคนโชคดีนะครับ
โชคดีนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเก็บภาพไปด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเลิกถ่ายแล้วจะเข้าโลที่สิบแล้วโลที่สิบแล้ว ไป เรื่อยๆ โซนสองโซนสามเรื่อยๆแล้วกันนะ ตอนนี้ ยี่สิบกิโลแล้ว จะรอดไหมมาราธอนแรก รอดู ไปไปไปกำลังจะเข้าสู่ฮาฟมาราธอนแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นฮาฟมาราธอนแล้ว สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีต้องตามลูกโป่งตามลูกโป่งซับห้าอยู่นะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ไม่ซีเรียสเรื่องเวลาขอให้จบเรื่องมาราธอนแรก ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สามสิบสี่ กิโลกว่าๆแล้ว สามสี่ชั่วโมง จะทันซับห้าไหม คอยดู ตอนนี้เดินแล้ว กิโลที่สี่สิบ อีกสองโล ทุกคนเก่งกันมาก เก่งมากครับ จริงก็อยากเคาะเคาะไปเหมือนกันนะ เหนื่อยมาก อีกสองโล สู้ๆครับ พี่เขาบอกว่า ค่อยๆเคาะไป ก็จะไปเบาๆเพจเจ็ดหนึ่งหนึ่งอีกนิดเดียวทำได้สิอะไรฮะ ไปต่อ อีก สองโล จะทำได้แล้วฟูลแรก ตอนนี้ สี่สิบเอ็ดโลแล้ว เหลือกิโลเดียว จะจบฟูลแรก เออ ได้ ทัน อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ครับผม
ซ้ายค่ะ นักวิ่ง สิบสอง กิโลและ ยี่สิบ กิโลเข้าช่องขวา สิบ กิโลและ ห้า กิโลเข้าช่องซ้ายค่ะ
อีกนิดเดียว เย้ ฟูลแรกสำเร็จแล้ว เหนื่อยมาก สุดยอดไปเลย
อ่า
เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับเหรียญรางวัลกันนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ใช้เวลาไปประมาณ สี่ชั่วโมง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นาทีนั่นแหละ ระยะมันเกิน
รอต่อไปพี่ไม่ต้องห่วงเราจะอยู่เป็นเพื่อนกัน ต่อไปท่านครับคุณเจษฎาสุข
ขอบคุณตัวเองมากๆที่แบบว่า มุ่งมั่นครับ ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้มีถึงมีเดินบ้างก็เถอะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรับเหรียญกันนะครับ นี่ก็รับเหรียญ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
เหรียญหยิบได้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ นี่ เราได้มาแล้ว เหรียญรางวัล มันเป็นเหรียญที่สุดยอดมากๆ ดีใจมาก ก็เดี๋ยวเราจะมารับเสื้อ finisher กันนะครับ ดีใจมากๆเลย สุดท้ายก็สำเร็จ นี่เบอร์ L Finisher ครับ เบอร์ L นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสื้อหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ก็ได้เสื้อ finisher แล้ว แล้วก็ได้ไอติมด้วย ดีใจมากเลยอ่ะ โอ้โหไม่ไม่รู้จะพูดว่าไงนอกจากคำว่า ดีใจมาก ที่เราทำมันสำเร็จอ่ะ อืม ดีใจจริง นี่เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู ก็นอกจากแบบเหมือนได้มิตรภาพด้วยอืมระหว่างวิ่งก็แบบว่ามีแต่คนมาคุยด้วย เราก็คุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ย เก่งไหม เก่งแหละ
นี่เป็นมาราธอนครั้งแรกในชีวิตของผม มันสนุกและมีความสุขมาก ผมภูมิใจในตัวเองมากๆที่ทำได้สำเร็จ ขอบคุณความกล้าของตัวเอง ที่ตัดสินใจที่จะวิ่งมาราธอนให้จบสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณตัวเองที่ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่อความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้น ขอบคุณที่มีความมุ่งมั่น ที่จะทำมันให้สำเร็จ ขอบคุณคุณแม่ และคนรักที่คอยสนับสนุน และให้ความเชื่อมั่นกับผม ว่าผมจะต้องทำได้ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ และกำลังใจดีๆ ของเพื่อนนักวิ่งทุกๆคน สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากไปครับ ไม่ว่าคุณจะคิดทำสิ่งใดหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณต้องการทำมันให้สำเร็จ คุณต้องมีสองอย่างครับ อย่างแรกคือคุณต้องลงมือทำสิ่งนั้นจริงๆ และอย่างที่สองคือ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ และสิ่งที่คุณคิดที่จะทำมันจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ อย่างเป้าหมายของผมในครั้งนี้ที่ว่าผมจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรบนโลกใบนี้ ที่วิ่งจบมาราธอน และตอนนี้ผมก็ทำมันได้สำเร็จแล้วนะครับ